สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อ เขาจะ take action ยังไง และเมื่อไหร่ ขอดูลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่มัน มันเหมือนมีคนหนึ่งที่พยายามแต่อีกคนหนึ่งไม่ช่วยอะไรเลย <laughs> คือ คนหนึ่งอ่ะดูดูมีความคาดหวัง แต่อีกคนหนึ่งดูมีความ ต่อต้าน หรือว่าเหมือนยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูนิ่งๆอ่ะ แต่ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยถึงมันจะดูไม่เท่าเทียมกัน หรือมีความ เอ่อ ให้และรับไม่เท่ากันอะ แต่มันมีความเข้าใจกันนะ คือคุยกันรู้เรื่อง แล้วคนที่เป็นฝ่ายให้มากกว่าก็เหมือนแบบ ค่อนข้างจะเข้าใจอะ เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งว่า เออทำไมเขาถึง เขาถึง เอ่อ ไม่ค่อยเปิดใจ ทำไมเขาถึง นิ่ง ทำไมเขาถึงไม่ค่อย take action อะไร อะไรอย่างเงี้ย คือบางทีอาจจะเพราะรู้ว่าอ่ะคนนี้มีปม หรือว่าเคย เคยมีอดีตอะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตอนนี้ชีวิต ยุ่ง มีปัญหากำลังเครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมัน มันมีความเข้าใจกันนะ มันดูไม่ได้ ไม่ได้ทุกข์ร้อนจนเกินไปอ่ะ เออ ต่อให้ ต่อให้เหมือนแบบ ไม่ ไม่ขยับไปข้างหน้า ไม่ค่อยมีความคืบหน้าสักเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ ก็โอเค ก็เหมือนแบบอยู่กันได้ ก็เข้าใจกันดีนะคะ แล้วก็อีกคนนึงก็เหมือนแบบอยู่ได้ด้วยความหวังอะ ก็ดูแบบ โอเค ไม่เป็นไร ฉันรักเขา ฉันรอได้ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วก็ เอ่อ มีคนที่ เกิดในลัคนาหรือราศีมีน กรกฎ พิจิก นะคะ แล้วก็มี เอ่อ ราศีกุมนะคะ อืม ธาตุน้ำ ธาตุน้ำซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีกุมที่เป็นธาตุลม อ่ะ แล้วก็มีกันด้วย คือไม่คุณก็เขาอะนะคะ ที่อยู่ในลัคนาหรือราศีเหล่านี้ อ่ะ โอเค ไหนไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้อีก Water sign ไหม เป็นธาตุน้ำอ่ะ มีคนที่เกิดในลัคนาราศีธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน อืม move on let go เออ โอเค ชัดเจนนะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า มีการ move on แล้ว หรือว่าอาจจะ ไม่ได้คุยกันแล้ว หรือเริ่ม เริ่มที่จะ ทำใจแล้วอะในส่วนหนึ่ง บางคนอาจจะยังแบบไม่ได้ตัดขาดกันแบบสิ้นเชิงอะ แต่ว่าก็ ก็เริ่มมีการทำใจแล้ว นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนแบบ เออ ไม่ได้อยู่ใน ในความสัมพันธ์ที่หวานชื่นหรือรักกันดีนะคะ บางคนคือ ห่างๆกัน บางคนไม่ค่อยได้คุยกัน หรือบางคนไม่ได้คุยกันเลย ไม่ได้เจอกันเลย บางคนอาจจะเลิกลากันไปแล้วก็ได้ อืม ในความสัมพันธ์เนี้ย แต่ก็อย่างที่บอกอะ ไม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่อีกฝ่ายหนึ่งอะก็เหมือนแบบดูจะเข้าใจ อีกฝ่ายว่าเพราะอะไร เพราะทำไมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ โอเค ขอดูหน่อยว่าแล้วเขานะคะ ฝั่งเขาเนี่ย เขาจะ take action ยังไง หลังจากนี้ The Empress Pentacle เอ่อ Eight of Pentacle แล้วก็ เจ็ดดาบ อืม หลังจากนี้นะ ดูเหมือนว่าตัวเขาอ่ะ ก็จะหันไป เหมือนเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าสู่สังคมสักเท่าไหร่ แล้วก็จะอยู่ อยู่นิ่งๆ แต่คำว่าอยู่นิ่งๆ ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆนะ อยู่นิ่งๆ คือไม่ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับใคร แต่จะใช้เวลาส่วนใหญ่กับการพัฒนาตัวเอง หาเงิน สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ทำงาน แล้วก็อาจจะทำนู่นทำนี่ให้ตัวเองดีขึ้นนะ ให้ชีวิตดีขึ้น หรือว่าปรับเปลี่ยนนิสัยอะไรบางอย่างของตัวเองด้วย คือทำให้ให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ถ้าสมมุติเขามีนิสัยอะไรที่ไม่ดี เขาก็จะเปลี่ยนแปลง เขาก็จะปรับปรุง เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่เราว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่ตอนนี้อ่ะ เพราะว่าตอนเนี้ย เพราะว่าเร็วๆเนี้ยนะคะ ไม่ใช่เร็วๆนี้สิ อันนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แสดงว่าเขาอะคิดได้แล้ว คือหมายความว่าก่อนหน้านี้เหมือนเขาอยู่กับตัวเองแล้วได้ตกผลึกว่า เออ เขามีข้อบกพร่องตรงไหน มีจุดบกพร่องอะไรยังไง แล้วเขาจะต้องทำอะไรบ้าง แต่เขาไม่ได้บอกใคร ไม่ได้สาธยายอะไรให้ใครฟังว่าเขาจะทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรอย่างเงี้ย คือเรียกว่าเป็นคนไม่พูด พูดน้อยต่อยหนัก คือจะใช้ ใช้ เอ่อ การกระทำ พิสูจน์มากกว่า ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ เอาไว้ดูเอาเอง อะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องบอกใครนี่ว่าฉันจะทำอะไร แล้วเดี๋ยวคนอื่นๆก็จะได้รู้เอง ฉันไม่ได้มีหน้าที่ที่ต้องอธิบายให้ใครฟังว่า เออ ฉันคิดอะไรหรืออยากทำอะไรเนี่ย อันเนี้ยเป็นตัวตนเขา เขาค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงนะ อืม อาจจะเป็น คนเกิดราศีกันนะคะ ลัคนาหรือราศีกัน ทีนี้เขาอ่ะ ก็จะไปปรับปรุงตัวเอง ไปปรับปรุงตัวเอง ถ้ามีนิสัยอะไรที่ไม่ดี คิดได้แล้ว คิดได้แล้วว่า เออ นิสัยตรงเนี้ยควรเปลี่ยนนะ ควรแก้นะ เช่น นิสัยที่แบบว่าขี้เกียจ ไม่ค่อยมีความกระตือรือร้น หรือใช้ชีวิตแบบ ชิลๆไปวันๆ แต่เฮ้ยไม่ได้แล้ว ตอนนี้เราอายุเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว เราต้องคิดถึงอนาคตและ เราต้องวางแผนอนาคตและ ว่าจะทำอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีการปรับเปลี่ยน แต่เรามองว่าเขาจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือบางคนเขามองว่า เออ ตอนนี้หน้าที่การงานการเงินยังไม่มั่นคง เราต้องขยันมากขึ้นนะ ต้อง ไองานประจำงานที่ทำอยู่เนี่ย เงินมันไม่พอใช้ งั้นก็ไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเหมือนเขาจะทำหลายอย่าง แต่มันเป็นการทำเพื่อพัฒนาตัวเอง อืม แล้วยังไงต่อ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆนะ เปลี่ยนเป็นคนใหม่เลยอะ และถ้าคุณสงสัยว่า เออ แล้วเขาแบบมีคนอื่นไหม อะไรไหม ไม่ ไม่มีนะคะ หรือถ้าเขาเคยมีเขาก็จะเลิก คือ มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ มันอาจจะไม่ใช่ แบบที่เขาต้องการ หรือความสัมพันธ์มัน toxic อะไรอย่างเงี้ย แล้ว ถ้าก่อนหน้านี้ ถ้าคุณกับเขาเลิกกัน เพราะเขาไปเลือกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้รู้ไว้เลยว่า โอเค ไปกันไม่รอด จบกันแล้วนะคะ แล้วเขาจะเป็นคนโสด เขาจะเป็นคนโสดที่มีความสุขด้วย นั่นหมายความว่าไอ้ความสัมพันธ์ที่เขาเคยเลือก มันไม่ตอบโจทย์เขา มันไม่ใช่ เคยเลือกแล้วเลือกผิดอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ากรณีที่เขาไปเลือกคนอื่น หรือถ้าเขาไม่ได้มีใคร ถ้าตอนที่คุณเลิกกันไม่ได้เลิกกันเพราะมือที่สามหรืออะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีใครค่ะ เขาก็โสด แล้วเขาก็จะยังโสดต่อไป เขาก็จะยังแบบใช้ชีวิตแบบคนโสดและมีความสุขอยู่กับตัวเอง เขาจะอยู่กับตัวเองให้ได้ แล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบ สิ้นเชิง คือเหมือนแบบเกิดใหม่อ่ะ เกิดใหม่เลย อืม ขอดูหน่อยแล้วเขาจะทำ อะไรยังไงกับความสัมพันธ์นี้กับคุณ อืม โอเค เนี่ย มันจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ ตัวเขามีการเปลี่ยนแปลงและเขามีความพอใจในตัวเอง นะคะ มีความพอใจในตัวเอง แล้วก็ ดูแฮปปี้ ดูมีความสุขกับชีวิตอะ หลังจากนั้นเนี่ย เราว่าเขาจะกลับมาหาคุณนะ กลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ กลับมาในเวอร์ชั่นที่โตแล้ว เป็นคนที่โตแล้ว ควบคุมอารมณ์ได้ดี ควบคุมอารมณ์เก่ง เป็นคนที่ฉลาด ฉลาดคิด ฉลาดพูด ฉลาดทำ แล้วก็ เอาจริงๆเนี่ย เขาก็คิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณอยู่เรื่อยๆแหละ แต่ว่า เขาก็รู้สึกว่าถ้ามันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หมายถึงตัวเขาอะยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงกลับไปอะ มันก็เหมือนเดิม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันก็ไปไม่รอดเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปเปลี่ยนตัวเขาเองก่อน อันนี้คือสิ่งที่เขาจะทำ ก็ถือว่าเขาเขาเรียงลำดับได้ถูกนะ ก็คือเขาต้องจัดการตัวเองก่อน เพราะเขารู้ว่าปัญหามันอยู่ที่ตัวเอง อยู่ที่ตัวเขาอะ เขาไปจัดการตัวเองเรียบร้อย แล้วเขาถึงจะ เนี่ยค่ะ อาจจะเริ่มแพลน เริ่มวางแผน เริ่มคิด เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เห็นไหม เนี่ย เขาจะกลับมาแบบมั่นคง กลับมาแบบจริงจัง ชัดเจนด้วย ชัดเจนเปิดเผยนะคะ ไม่มีแบบว่า เอ่อ ลับลมคมใน อุ๊ย สองถ้วย เห็นไหม เขาจะกลับมาด้วยความรัก กลับมาแบบ มาพร้อม พร้อมที่จะเป็นคนรักที่ดีและจริงจังและเปิดเผย คือถ้าก่อนหน้านี้คุณสองคนไม่ ไม่มีสถานะ หรือว่าคบกันแบบ รู้กันอยู่แค่สองคน แต่ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกัน ตกลงเขารักเราไหม อะไรอย่างเงี้ย คือหลังจากเนี้ย ถ้าเขากลับมาแล้วอะค่ะ ทุกอย่างมันจะเคลียร์ ทุกอย่างมันจะชัดมาก คือ เขาจะชัดเจนทุกการกระทำทุกคำพูด เพราะเขาเปลี่ยนไปแล้ว เขาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ เขาโตแล้ว เขาคิดได้ เขารู้แล้วเขาต้องทำตัวยังไง เขาต้องวางตัวยังไง เขาถึงจะ รักษาความสัมพันธ์ ถึงจะมีความสุข ในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่า ในเมื่อตัวเขาพร้อมแล้ว เขาพร้อมในทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะ แล้วเขาพอใจกับตัวเองมากแล้ว เขาก็พร้อมที่จะจริงจังลงหลักปักฐานกับใครสักคน เพราะฉะนั้น เขาก็พร้อมที่จะมีคนรัก แต่ก่อนหน้านี้มันคือไม่พร้อมไง คือยังรู้สึกว่า เออ ไม่ใช่อ่ะ ตัวเองยังไม่ดี ตัวเองยังนู่นนี่ยังไม่พอใจกับตัวเอง ยังมีปัญหาอะไรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อ่ะ ทีนี้ เมื่อไหร่ เรารู้แล้วว่าเขาจะ take action ยังไง ขอดูหน่อยว่าเมื่อไหร่ September within a couple of weeks โอ้ แสดงว่าพลังงานแตกต่างกันมากเลยนะ around July เอ่อ บางคนก็เร็วมากเลยนะ บางคนก็คือภายในสองสัปดาห์เนี้ย ภายในสองสัปดาห์นี้อาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น หรือว่าคุณอาจจะได้ข่าวคราวอะไรบางอย่างจากเขานะคะ เช่น ข่าวดีเกี่ยวกับตัวเขา อาจจะได้งานใหม่ อาจจะ ได้ทำอะไรประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะนำพาไปสู่สเต็ปถัดไป นั่นก็คือเตรียมตัว reunion เตรียมตัวกลับมา กลับมารัก กลับมาคบหากัน กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม อ่ามันมีช่วง September September ก็คือ สิงหากันยา เอ่อ กันยานะคะ <laughs> เดือนกันยา September กันยา แล้วก็มีภายในสองสัปดาห์ ภายในสองสัปดาห์นี้ แล้วก็มีช่วงประมาณประมาณเดือนกรกฎาอ่า เนี่ย พลังงานมันหลากหลายมากเลยนะ คือมีเร็วมาก แล้วก็มีปานกลางก็คือประมาณช่วงเดือนกรกฎานะคะ ประมาณกลางปีอย่างเงี้ย แล้วก็มีช่วงปลายปี อืม กันยา กันยาเดือน เอ้ย เออ ใช่ กันยา กันยา ถูกต้อง เดือนเก้า อืม นะคะ นั่นแหละ นี่ก็คือช่วงเวลาที่คุณจะได้เห็นการ take action จากเขา อาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ